สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาชมสวนเล็กๆหลังบ้านของเราอีกแล้วนะคะ มุมนี้จะเป็นมุมของบอนเลม่อนนะคะ บอนเลม่อนเป็นบอนชนิดหนึ่งนะคะ ที่เขามีความสวยเป็นเอกลักษณ์ของเขา ใบเขาจะมีจุดลายสวยมากเลยค่ะ ต้นนี้จากที่ซื้อมาแค่หนึ่งต้น ตอนนี้เขาแบบออกลูกออกหลานออกไหลแบบเยอะมากเลยค่ะ ดูสิคะ กระถางแบบแน่นมาก เดี๋ยวสักวันจะหาเวลาว่างๆมาแยกลูกออก เพราะว่าการที่เขาแน่นแบบนี้ใช่ไหม สารอาหารเขาก็จะไม่เพียงพอค่ะ เพราะว่าอันเนี้ยปลูกในกระถาง ปลูกกับน้ำอะค่ะ จะอยู่แค่ในกระถาง พอไม้แบบโตมาก สารอาหารไม่เพียงพอใบเขาจะซีด ใบค่อนข้างเล็กลง เมื่อก่อนนะคะ ใบเขาจะขนาดใหญ่มาก แต่พอให้ลูกดกลูกเยอะเกินไปสารอาหารน่าจะหมด เนี่ยค่ะ ลักษณะขอบใบเขาจะรู้เลยว่าสารอาหารหมด เขาจะซีด ใบก็จะเล็กลง เดี๋ยวต้องเติมปุ๋ย แยกลูก แล้วก็เพิ่มสารอาหารให้เขาสักนิดนึง สำหรับวิธีการเลี้ยงบอนเลม่อนนะคะ ต้นนี้ก็เลี้ยงในอ่างปลาเลยค่ะ ดินที่ใช้ปลูกนะคะ เป็นดินเหนียว ดินปลูกบัวทั่วไปเลยค่ะ ในอ่างนี้นะคะ ก็จะมีปลาหางนกยูงจำนวนมาก นอกจากเลี้ยงบอนแล้วก็จะเลี้ยงปลาไปด้วย ที่สำคัญการที่มีน้ำตลอดเวลาเราก็ไม่ต้องกลัวว่าพวกยุงลายจะมาไข่ เพราะปลาที่เราเลี้ยงไว้ เขาก็จะไปจัดการพวกไข่พวกนั้น การปลูกบอนในอ่างเลี้ยงปลา ลองนำไปใช้ดูนะคะ นอกจากได้ชมต้นไม้ที่สวยแล้ว ก็ยังได้ชมปลาที่หลากหลายสีสันสวยงามด้วยค่ะ สำหรับบอนเลม่อน จะมีวิธีเลี้ยงสองวิธีนะคะ บางคนก็เลี้ยงแบบที่เราเลี้ยง คือเลี้ยงน้ำ เลี้ยงน้ำก็แบบนี้เลยค่ะ กรณีเลี้ยงน้ำแบบนี้นะคะ ปุ๋ยที่จะใช้ในการบำรุง เราจะใช้เป็นปุ๋ยเม็ด หรือปุ๋ยบำรุงบัวนั่นเองค่ะ ที่เขาขายเป็นแผงนะคะ ตามร้านเกษตร จะมีสูตรบำรุงดอก บำรุงต้น อะไรแบบนี้ค่ะ เราสามารถเลือกมาใช้ในการบำรุงต้นบอนของเราได้เลย ก็นำปุ๋ยเม็ดมาใส่ไว้ในใต้ดินที่ปลูกค่ะ ยัดลงไปแค่นั้นเองค่ะ สำหรับการเลี้ยงน้ำ จากที่เลี้ยงก็ได้ผลดีนะคะ ดูสิคะเขาแตกหน่อออกมาเยอะมากๆเลยค่ะ ทั้งหน่อและไหล อันนี้คือแยกออกไปหลายกระถางแล้วนะคะ อีกวิธีจะเป็นการเลี้ยงแบบแห้งค่ะ ก็คือเลี้ยงแบบดินเลย ก็จะใช้ดินถุงในการเลี้ยง ไม่ต้องมีน้ำแบบนี้นะคะ ก็ปลูกแบบไม้ทั่วไปเลยค่ะ แต่จากที่เราเลี้ยงเรามีความรู้สึกว่าการเลี้ยงแบบน้ำจะเห็นผลและให้จำนวนไหลดีกว่าเลี้ยงแบบแห้งนะคะ เพราะว่าเราลองมาทั้งสองวิธีแล้ว ส่วนตัววิธีเลี้ยงน้ำเห็นผลดีมากๆค่ะ นี่ค่ะ จะแยกลูกให้ดูนะคะ วิธีการแยก นี่คือต้นที่เราแยกออกมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ก็จะติดลูกเล็กๆอีกนะคะ เห็นไหมคะ เป็นไม้ที่ให้ลูกดกมากค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปปลูกนะคะ วิธีปลูกก็เหมือนเดิมเลยค่ะ แล้วก็จะปลูกในอ่างปลา พอดีว่ามองไปเห็นอ่างปลาข้างๆ ยังว่างอยู่ มีแค่ต้นบัว แล้วก็จะนำบอนที่เราแยกออกมา เนี่ยค่ะ ต้นนี้เลย ลงไปปลูกในอ่างปลาข้างๆนั่นเลยค่ะ ก่อนนำไปปลูกนะคะ เราก็ต้องเช็คระบบรากกันก่อน ว่าเขาพร้อมที่จะหาสารอาหารได้หรือยัง ถ้าเราปลูกไม้แบบไม่อบ ไม้ที่เราแยกมาต้องมีรากที่แข็งแรง และมีรากฝอยที่สามารถหาสารอาหารเองได้แล้วค่ะ อย่างต้นนี้ น้องเขาแข็งแรงสมบูรณ์ค่ะ นี่ค่ะ ระบบรากดี ผ่านค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็นำไปปลูกได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะปลูกในอ่างข้างๆนี้นะคะ เป็นอ่างปลาที่มีบัวอยู่แล้ว เราจะใช้ดินบัวที่มีอยู่เลยค่ะ ก็นำไม้ที่เตรียมไว้ลงไปปลูกเลย หลังจากเราปลูกไปสักพักนะคะ รากเขาก็จะยึดเกาะกับดินที่มีอยู่ เดี๋ยวเขาก็จะไปเด้งสวยงามเหมือนเดิมค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะยุบนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ปลูกมาเขายังไม่เคยยุบเลยค่ะ และก็โตไวมากๆด้วยค่ะ จากที่ใช้วิธีการปลูกน้ำแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ในนี้ก็จะมีปลา มีบัวนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ปุ๋ยบัวลงไปให้เขาด้วย นี่ค่ะ หลังจากปลูกเสร็จนะคะ วิธีการปลูกก็ง่ายๆเท่านี้เลยค่ะ สำหรับ อี พี นี้ก็ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปหาปุ๋ยบัวมาใส่ให้เขาก่อนนะคะ คลิปต่อไปก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ